สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อวานก็พูดว่าทองลงก็ลงเลยนะ
<laughs> ครับโชคดีครับ
ค่ะก็เทรนเข้ามาอย่างนั้นคุณเมฆบอกว่าเป็นตามแนวโน้มเฉยๆนะคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ต้องจับเทรนให้ถูกนะ
ใช่สำคัญครับ
แล้วเทรนตอนนี้เองสำหรับตลาดหุ้นก็เป็นเทรนที่คุณบอกคือถอยมาห่างๆแล้วก็ลดพอร์ตต่อเนื่องหรือเปล่าคะ
ใช่ยังเหมือนเดิมครับเพราะว่าต่างชาติยังขายอยู่นะครับเพราะงั้นก็
ค่ะ ค่ะ
rebound ก็ขาย
ค่ะ
สูตรเดิมครับ
สูตรเดิม <laughs> เอางี้มีคนถามว่าถ้าลงหนักๆสุดลงเท่าไหร่คะรอบนี้
จริงๆผมเล็งไว้ที่ 1,120 จุด
1,120 จุด
ครับ
หนักสุดนะ
คิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแบบตื่นเต้นนะครับ
ถ้ามีเหตุการณ์วิกฤตตื่นเต้นแล้วก็เป็นเรื่องของวิกฤตไป
ใช่เพราะจริงๆพอวิกฤตทีไรมันจะตกใจครับมันจะมักจะมีลงเยอะกว่าคาดการณ์เสมอ
แต่ตาม cycle ของตลาดหรือตามเทคนิคที่เกิดขึ้นคือ 1,120 จุดคือลงหนักสุด
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะก็แนะนำนักลงทุนทยอยพอร์ตถ้ามีการ rebound นะคะ
ใช่ครับจริงๆก็อย่างที่บอกจริงๆผมบอกพี่ม่อนว่าถ้าเกิดมันไม่
ค่ะ
rebound เนี่ยก็อยากจะให้ rebound ขายมากกว่าเพราะว่ามันมีความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับว่าต่างชาติยังขายอยู่ใครที่ลงทุนในหุ้นตัวใหญ่เนี่ยอาจจะเสี่ยงโดยเฉพาะตัวที่ต่างชาติเล่นและยิ่งเมื่อวานที่ได้คุยกับพี่ม่อนจะเห็นว่ากลุ่มพลังงานเนี่ยจะโดนเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าต่างชาติเขาเล่นใช่ไหมครับต่างชาติเขาขายกลุ่มพลังงานก็เลยอาจจะแบบสะเทือนซะหน่อยใครที่ลงทุนในกลุ่มพลังงานนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะสะเทือนแล้ววันนี้ก็สะท้านขึ้นมา
ดีวันนี้ขึ้นเยอะนะช่วยค่อยยังช่วยหน่อย
rebound ขึ้นมา 9 บาท ลงไป8บาทวันนี้เมื่อวาน วันนี้ขึ้นมา 9บาทนะคะ
อ๋อ ใช่ครับพอดีขึ้นตามน้ำม
สับขากันไปั
นขึ้น
อ๋อน้ำมันโลกขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ก็ยังไม่น่าไว้วางใจ
ยังไม่น่าไว้วางใจที่บอกช่วงนี้คือขึ้นแล้วก็ ลดพอร์ตไปก่อนดีกว่าจะอุ่นใจ
ก็รอรับตอน
นะครับ
1,150 1,200 120 ของคุณนะคะ
ใช่ครับหรืออย่างนี้ให้ใครสังเกตง่ายๆนะครับผมแนะนำว่า ใครที่ลงทุนอยู่ให้ติดตามสถานการณ์ที่ถ้าเกิดต่างชาติเนี่ยกลับมาซื้อสักคือขายแล้วกลับมาซื้อสักวันละพันล้านอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
ค่ะ
เราอาจจะเริ่มแบบอุ่นใจหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าอย่างลึกๆอย่างที่ผมบอกผมยังมีความรู้สึกว่า ต่างชาติเนี่ยไม่น่าจะขายหนักเพราะการใช้เงินเข้ามาเยอะแล้วจะขายให้ได้กำไรโดยระยะสั้นมันทำได้ยาก งั้นผมเลยเชื่อว่าน่าจะเป็นการแค่ขายปรับฐานด้วยเหตุผลดังนี้นะครับใช่ใช่
ปรับพอร์ต อะไรที่มีกำไรบ้างก็ปรับบ้างนะแต่ไม่ได้ขายหมดนะคะ
ใช่ ใช่จะไม่ได้ขายหมดถ้าเกิดเราดูข้อมูล NVDR เราจะเห็นว่าอย่างเมื่อวานที่คุยกับพี่มันคือจริงๆก็มีการอย่างในกลุ่มแบงค์เนี่ยมีการสลับตัวมีการขายแบงค์ตัวนี้ซื้อแบงค์ตัวนี้คือเขาไม่ได้ขายออกไปหมดเลยอ่ะก็มีการสลับตัว
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการเล่นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะก็ต้องสลับตามเขาให้ถูกทางนะ
ใช่สำคัญสำคัญ
ดักตัวไหนแล้วเขาจะไปกันยังไงนะคะ
ใช่ครับสำคัญครับ
หรือถ้าดักไม่ถูกทางก็อยู่เฉยๆรอให้ตลาดลงหนัก
ใช่ครับเหมือนช่วงนี้จริงๆผมแนะนำว่าอยู่เฉยๆรอไปก่อนใจเย็นๆก็ได้
ๆ
นะครับยิ่งใครที่ชอบเล่นหุ้นตัวใหญ่พวกเซ็ต50เนี้ย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆควรจะ อยู่เฉยๆรอเลยแหละสำหรับใครที่เล่นหุ้นตัวใหญ่นะครับที่เพราะงั้นถ้าเกิดต่างชาติเขาขายอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ยิ่งต้องรอใหญ่เลย อย่าง SCC เนี่ยเขาขายหนักเลยนะ
อืม
เมื่อวานอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
NVDR ขาย500กว่าล้านอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
สุทธินะครับ SCC
อืม SCC นะคะ
ใช่ครับ
อืมก็มีหุ้นตัวเล็กอีกหุ้นหนึ่งอยู่เข้มของคุณแม่ก็ยังไต่ระดับขึ้นมาตามยอดเรื่อยๆนะไต่ยอดมาเรื่อยๆ2.86
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
บาทแล้วทำไมยังเอากันต่อล่ะคะ
ใช่ จริงๆต้องบอกอย่างนี้หุ้นตัวนี้มันเป็นหุ้นที่คราวที่แล้วผมบอกตั้งแต่ต้นเลยมันเป็นหุ้นเก็งกำไรนะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
คือ เราเองก็ไม่รู้ว่ามันมี story หรือมีฐานอะไรอะแต่ว่าโดยทางเทคนิคเนี่ยมันเป็นหุ้นที่มี
ค่ะ
volume เข้าครับก็คือ หุ้นเนี่ยมันขึ้นพร้อมกับมี volume ที่ขึ้นเยอะผิดปกติ
ค่ะ
เสร็จแล้วในช่วงที่ผ่านมามันลงอ่ะมันลงน้อยกว่าเซ็ต
อืมค่ะ
คือแสดงว่าเซ็ตลงเนี่ยเอ้ยมันลงน้อยกว่าอีกแล้ว มันสามารถกลับมาขึ้นได้แล้วกลับมามี
ค่ะ
volume ใหม่อีกต่างหาก อย่างเงี้ยเราก็เลยเชื่ออ๋อถ้าเกิดตามกฎตามเกณฑ์หุ้นตัวเนี้ย
อืม
มันเป็นหุ้นที่ ดีนะโดยเชิงเทคนิค
อืม ค่ะค่ะ
ก็ต้องยอมรับจริงๆว่ากราฟเทคนิค
อืม
pure เลยเนี่ยคือสวยเลยอ่ะ
คุยกันมาเขาก็ตบให้ตบให้2.9 บาทแล้วนะ
<laughs>
<laughs> เขาไล่ซื้อกันใหญ่เลยนะหุ้นอยู่เข้มนะคะ
อ๋อใช่ครับ
ใครที่ถือครองตัวนี้ก็ net profit fund ก็คือปล่อยให้กำไรไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ใช่ใช่
อืมค่ะค่ะก็เป็นว่ากันไปนะคะตาม บริบทตามข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับหุ้นอยู่เข้มนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
กับสิ่งที่คุณเมฆได้สังเกตในเรื่องราวของวอลลุ่มจังหวะการเขาเรียกว่าการ
เออ
เคลื่อนไหวนะคะของหุ้นกับปริมาณ
ใช่ครับ
ซึ่งโปรแกรม e-finance ก็จะมีการวัดตัวลักษณะนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับจริงๆในโปรแกรมเราใช้โปรแกรมช่วยดูได้อยู่แล้วนะครับจะมีเครื่องมือช่วยวิเคราะห์ช่วยค้นหาหุ้นแบบนี้
ค่ะ เขามีโปรแกรม Exclusive ด้วยนะคะโปรแกรม auto
อ่าใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวต้องไปดูว่าคุณเมฆจะให้กับแฟนๆรายการแบบไหนนะคะ
ครับ
auto นี้แบบง่ายๆไม่ต้องดูเลยนะคะตั้งระบบปุ๊บปุ๊บก็เรียบร้อยนะคะการันตีผลตอบแทนเท่าไหร่นั่นคือสิ่งที่เราพัฒนาให้กับนักลงทุนในประเทศเรานะคะ
ครับ ครับ
ค่ะวันนี้ก็ฝากนักลงทุนคือขึ้น ลดพอร์ตอย่างเดียวนะคะ
ใช่ยังเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะส่วนทางด้าน
อ่า
future คุณเมฆยังมองกรอบยังไงเมื่อสักครู่คุณเตชะธรก็มองกรอบในลักษณะอยู่ที่ระดับ810ถึง820อยู่นะคะ
อ๋อของเดิมผมจริงๆผมให้ยังจริงๆยังเป็นกรอบเมื่อวานนะครับผมคิดว่ายังเหมือนเดิมก็คือมี825ใช่ไหมครับจะเป็นแนวต้านแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น808 ผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็นกรอบเดิมนะคะ
เป็นกรอบเดิมก็คือน่าจะเหวี่ยงอยู่ในกรอบอย่างเงี้ยก็คือเป็น
อืม
sideway down ผมมองว่าแต่ว่าผมจะบอกว่าตอนนี้อยู่ขา
ค่ะ
short แต่เล่น short แบบ day trade ก็คือขึ้นข้างบนแล้วก็มีการขายทำกำไรแล้วก็
อ่า
ลงมาปิดสถานะข้างล่างอย่างเงี้ยเหมือนเดิมแต่พอดีว่ามันเด้งขึ้นไม่ถึง
ค่ะ
จริงๆเมื่อวานผมเห็นว่าตอนบ่ายเนี่ย เยอรมันบวกนะยุโรปบวกผมก็คิดว่าเช้า
คิดว่าเราจะบวก
น่าจะมีการเด้งแต่อาจจะเด้งขึ้นไม่เยอะ
ค่ะ
ยังไม่ถึงเป้าที่เด้งไว้
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ว่ากันไปนะคะสำหรับการลงทุนทางด้าน
นะครับ ครับ
future prop trade เล่นกันหนักเลย <laughs> ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ผันผวนมากเลย
ค่ะ ค่ะ ได้กันเยอะเสียกันเยอะจุดนี้เร้าใจนักลงทุนจริงๆนะคะ
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ คุณเมฆค่ะ
ครับผม
ค่ะ